ไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรักช่วยหน่อยได้ไหม และคนอย่างฉันก็คงจะชอบ ที่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะแล้วฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ No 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 ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ทำไมทางนู้นร้องไห้แล้วอ่ะ
ดีใจ
เอ้านึกว่าแต่พี่ๆนักดนตรีไปขโมยเงินน้อง
สองกี่เพลง
เดียว
ฮัลโหล ชัดชัดไม่ชัดดูครับ อาชัดไม่ออนซองก็ได้ สาวสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันมา เธอ เธอจะรั้งฉันไว้ทำไม ก็ในวันนั้นเธอเป็นคนที่ฉันไปพี่ว่า ไปนำเขาอาจลาโอ้เธอ ที่ยังเก็บฉันเอาไว้ทำไม คนพอกับเธอเธอคือไม่ทิ้งฉันไป ฉันไว้ทำมาคือปออะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมิดซีลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสแมัไว้กินนาวสันติ เพื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้ฉันนี้ก็เปล่านี้ จะบอกเลยฉันไม่อ่อนสอน เจ็บกี่ครั้งก็ยังบ่จือถูกเธอกระทำแต่ฟืดแต่ฟืดแต่ใจเจ้ากำยังอยู่เซ่อๆอย่ามองว่าฉันนั้นเป็นกระบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมือ อย่าดองกันไว้เข้าใจบอช่วยกันมา อีภาคทางยอ โอ้เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือปออะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมีซีลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสแบไว้กินนาวสันติ เพื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้ฉันนี้ก็เปล่าดี จะบอกเลยนุกไม่อ่อนสอน <laughs> เดี๋ยววันนี้โยกโยกไปกับผลงานเพลงนี้นะวันนี้นะ โซโล่มาเฮ้ จะจงฉันไว้เธอมาคือปออะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมีซีลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสแบไว้กินนาวสันติ เพื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้ฉันนี้ก็เปล่านี้ เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาคือปออะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบมีสีลีเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสแบไว้กินนาวสันติ เพื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้ฉันนี้ก็เปล่าดี แต่บอกเลยฉันไม่อะไร สุดยอดมากเดี๋ยววันนี้เราโยกไปกับผลงานเพลงนี้นะ โยกแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งตัวและแต่งหน้า มือมือไว้ก่อน นี่ ผมก็เล่นเป็นนะ ผมเล่นเป็นนะ อันนี้เพลงอะไรวะ อ่ะแล้วแล้วพี่ๆทุกคนเนี่ยจะกลับไปอาบน้ำไหมครับเนี่ย อาบมาแล้ว อันนี้ขึ้นเครื่องพร้อมกันอาบมาแล้วผมผมไม่เชื่อหรอก อาบนะเด้อเพราะว่าตกเย็นมาทุกคนก็จะเต้นและกลิ่นมันจะขึ้นมาบนนี้นะ <laughs> จริงๆ จริงๆครับทุกคน ถ้าไม่สงสารด้วยคนด้วยกันเองอยู่ข้างล่างก็สงสารพวกเราอยู่ข้างบนด้วยนะ แต่ว่าผมพูดไปงั้นแหละเขาว่ากันว่าคนเชียงใหม่เนื้อหอม เอ้ย คน มันก็เป็นมุกไปงั้นแหละทุกคน ไหนนะ ลำพูนเออ พูดไม่ผิดไม่ใช่นุกนดลจริงๆเราก็ลงที่สนามบินเชียงใหม่ไงผมก็นึกว่าเราอยู่เชียงใหม่ อ๋อแต่เราพักอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วเรามาเล่นอยู่ลำพูน Chill up ลำพูนผมเป็นอย่างนี้เนี่ยผมพูดไปงั้นแหละไงไม่งั้นทุกคนไม่ได้หัวเราะกับผมหรอกเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมล่ะ ฮะ ขันคุณประถ่วงก็คือจะบริแก่ขึ้นหรอก <laughs> Chill up ลำพูนนะครับอันนี้เราเรามาครั้งแรกเลยเนาะ ครั้งนั้นน่าจะพี่เบสและพี่สายแนน มา แกปเปอร์ด้วย มั้ง อืม ออฟออฟเคยมาไหม โอมเคยมาไหมอ๋อเขามากันหมดมีเราสองคนเพิ่งได้มา เออ น่าสงสารจังเลยนี่ นี่ต้องมาอีกสักสองสามรอบแล้วแหละนะครับฝากถึงเจ้าของร้านด้วยนะ <laughs> อันนี้เราเราทำอะไรเนี่ยซาวเสร็จแล้วเนี่ย ไปไหมกลับบ้านอาบน้ำก่อนไป ถ้าถ้าเกิดนุกพูดลาวนี่พี่ๆฟังรู้เรื่องไหมครับ อ๋อก็เราก็อยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วเนาะมันก็ซึมซับธรรมดา ซ้อมอะไรอีก
อยู่ดีๆมิวก็ยื่นไม้ให้เมื่อกี้
แล้วคุณคุณพูดอะไรกับพี่ๆหน่อยพี่ๆชาว ปางลำหน่อย
ลำพูน
เอา เห็นไหมถ้าไม่พูดแบบนี้พี่ๆไม่หัวเราะนะ ผมยอมรับผมหลงอีหลี ลำพูน เออเขาก็มีบอกอยู่นะไง ลำพูนเป็นภาษาอังกฤษ
ก็เมื่อกี้ผมก็ชี้บอกไปแล้ว
อ่ะคุณมีอะไรจะพูดกับพี่ๆไหม
ครับ ขอบคุณครับ ก็ให้พูด เอ้ายังเนี่ย
เอา
ให้พูดอะไรเนี่ย
คือจริงๆจะนั่งอยู่ตรงนี้จนถึงงานเริ่มเลยเหรอครับ
ใช่ ก็ ก็เขามาตั้งแต่เช้าแล้วมาต่อแถว ใช่ไหม ต่อแถวตั้งแต่เช้า
จริงๆเหรอวะ
เอ้า
เขาไม่กลับไปเตรียมตัวเตรียมอะไรก่อนเหรอ
เตรียมตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเบียร์เดี๋ยวเหล้าก็มาลงโต๊ะแล้วเนี่ย
อ๋อ
พร้อมแล้ว
ไปงั้นเราเริ่มแสดงเลยดีกว่าผมว่า
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แต่ตอนนี้พวกเรายังไม่แต่งตัวมานะครับยังไม่ได้แต่งหน้านะครับพวกเราอาจจะยังไม่ไม่ไม่
โอเค
perfect เหมือนอยู่ในรูปนะ เพราะเมื่อคืนเราสองคนยังไม่ได้ยังไม่ได้นอนเลย เมื่อคืนผมกับเพื่อนผมยังไม่ได้นอนเลยครับทุกคน ขี่มอไซค์เล่นกับเพื่อนทั้งคืนเลยเมื่อคืน นี่ถามกลุ่มนี้ได้นี่ เพราะว่าหลับว่านอนเนาะอันนี้ อ่ะพอแล้ว แล้วกลับไปอาบน้ำดีกว่าถ้าแป้งหอมๆใหม่ ครับไปอื่นอะไรนะ
เดี๋ยวขอวงซาวอีกสักเพลงนะพี่
อืมเอาวงสาวสักเพลง
โอ้จะอี้
ก็ไม่ต้องร้องก็ได้
จะอี้จะอัน แล้วมันจะอีนะมันจะมันจะอันแล้วก็ตัวมันจะอันแล้วมันจะอีไปได้จะได้ ถามว่ามันถูกไหมมันก็ไม่ถูกนะ
เอาเพลงอะไรเพลงเร็วที่บ่มีในสคริปต์ โอ้ยหลอกพูด เอาเพลงนั้นป่ะล่ะเอาเพลงนั้นป่ะ เดี๋ยว ลองท่อนฮุกมา ไม่ได้คือเก่าไม่ได้คือเก่า เห็นเจ้ามากดไลค์ ส่องเฟซอายแม่นบอ คิดจึงได้น้อ คือได้เข้ามาไล่มาอ่าน หรือว่าบ่กดติดตาม เลยบ่เห็นความเคลื่อนไหว ยังคือเก่าละโปรไฟล์รูปอ้ายที่เจ้าถ่ายให้วันนั้น ตั้งแต่เฮาเลิกกัน ยังบ่มีอิหยังเปลี่ยนไป มา
บ่ทันมีไผในหน้าปกเฟซบ่ทันอัปเดตสถานะใหม่
ไม่
บ่ได้รอว่าน้องสิกลับใจ บ่ได้งมงายบ่ได้จมปากขนาดนั้น แม่นว่าน้องคิดฮอดหรือว่าน้องอยากเห็นสิ่งที่อ้ายเป็นเมื่อที่เฮาเลิกกันไปแม่นบ่ละที่โพสต์รูปน้ำตาอ้ายไหลภาพรูปในความใจยังบ่กล้าลบเลือนถ้ามือใดเขาทิ้งเขาทั้งใดเสมออ้ายบ่บอกดอกเด้อเข้าใจทุกความเป็นจริงแต่ถ้าให้สองเฮากลับมาเริ่มใหม่ในทุกสิ่ง
ทุกสิ่ง
คงเป็นไปได้ยากว่าอยากเจ็บซ้ำเจ็บซ้ำคือเก่า
ที่อ้ายยังบ่มีไผ แค่อยากพักใจชั่วคราวเจ็บร้ายเรื่องของสองเฮา ย้อนเจ้าเฮ็ดอ้ายคักแน่ เบิดละน้อฮักแท้เป็นคนอ่อนแอบ่กล้ามีความหัก ผลงานเพลงของน้องชายครับน้องออฟสเตทบัสฮะเฟสไอยังคือเก่าครับผมเอาจิบยื่นขึ้นมาสาวแล้วกันนะ แต่ละคนเขายิ้มนะเขามีความสุขนะ บ่ท่านมีไผในหน้าโปรเฟซบ่ท่านอัปเดตสถานะใหม่ บ่ได้รอว่าน้องสิกลับใจ บ่ได้งมงายบ่ได้จมปักขนาดนั้นไปไปมา
ว่าน้องคิดฮอดหรือว่าน้องอยากเห็นสิ่งที่อ้ายเป็นเมื่อที่เราเลิกกันไป เป็นบทลาที่โพสต์รูปน้ำตาอ้ายไหลภาพรูปในความหมายยังบอกกล้าลบเลือน
หากเมื่อใดเขาทิ้งเกิดทั้งได้เสมอไม่พบลบดอกเดินเข้าใจทุกความเป็นจริงแต่จะให้สองเรากลับมาเริ่มใหม่ในทุกสิ่ง คงเป็นไปได้ยากว่าอยากเจ็บซ้ำเจ็บซ้ำคือเก่า แต่ถ้าให้สองเรากลับมาเริ่มใหม่ในทุกสิ่ง คงเป็นไปได้ยากว่าอยากเจ็บซ้ำเจ็บซ้ำคือเก่า เวลาร้องเพลงไปแล้วเห็นพี่ๆทุกๆคนหน้าเวทียิ้มพวกเราก็มีความสุขเนาะ
ใช่ อบอุ่นมากครับ
อบอุ่นอบอุ่น
ครับ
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 อย่าเด้อรอแลเด้อเดี๋ยว เดี๋ยวปัดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายลงสตอรี่อีกซะเลยเนี่ย
เดี๋ยวแต่
<laughs> เอาจริงๆจริงๆผมไม่เห็นหน้าเขาเป็นแบบนั้นนะคือฟิล์มอันเนี้ยพี่ เอฟ ซี เขาส่งมาให้แล้วเขาติดให้มันเป็นฟิล์มไอ้ <laughs> ไอ้ฟิล์มนั่นแหละแล้วทีนี้ผมก็นั่งผมก็นั่งนวดอยู่นี่ไปกันนั่งนวดที่หันบ่ล่ะเอ้ยเดี๋ยวพูดไทยพูดไทยผมก็นั่งนวดอยู่ตรงนี้ไปกันนั่งนวดตรงนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราเอาหันหันข้างนี่ ถ้าเราเอาหันข้างนี่ ตกเล่า ถ้าเราเอามองข้างๆมันจะไม่เห็นถูกไหมแล้วทีนี้นุ๊กก็กดกดค้างไว้ แล้วไม่รู้นะว่ามันเป็นหน้าเขานุ๊กก็ไม่ได้ดูนุ๊กก็นั่งแบบนี้เพราะเขานวดขมับนุ๊กอยู่ไง แล้วก็ไม่ได้ตรวจก็กดตึงลงเลย เขาทักว่าเต็มเลยแกงปลายแกงปลายแกงปลายเลย
แต่มันก็ง่วงนอนจริงๆไงเรามันไม่ได้นอน
เออคุณนอนคุณสวยมากนะคุณรู้ไหม
โอ้ย ก็คือพูดแบบหลักฐานเห็นแบบแบบได้ชัดเลยว่ามันโกหก
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะลงไปอีกอย่างนึงคือ ถ้ามีพี่พี่ เอฟ ซี ถ้าพี่ถ้าพี่กลุ่มนี้เขาเห็นเรานะ เขาจะต้องถ่ายเราไว้แน่นอนเลย แล้วง่วงนอนไง นุกกับไปก็จะนั่งขากันไปไปไปไม่ตั้งนี่ครับนั่งขากันแล้วมั้งล่ะต่างคนต่างง่วง นุกก็สิอืมโอ้ยแล้วนุกก็ขึ้นไปก็ลงนะ <laughs> แล้วไป นี่อะไร แต่ดีอยู่แม่คนที่นั่งข้างๆแกก็หลับเหมือนกัน กลัวเสียฟอร์มไงปั๊บ
บอกมันก็เอ็นไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เนาะบอกอะไรก็ไม่รู้
ก็ผมบอกให้คุณนอนหนุนตรงนี้ผม
ฮะ
ไม่ ก็บอกให้นอนหนุนแต่คุณก็ไม่หนุนแต่คุณมีหนุนนิดนึงแบบคล้ายๆว่าเผลอใจนะเผลอใจ
ผมก็งงไงอะไรวะ
คุณผมก็บอกอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ไอ้พูดพูดเป็นคำพูดนะผมก็ แล้วผมก็เอ็นลงอย่างงี้ มันจะมีเขาเผลอใจอยู่ช่วงหนึ่ง คล้ายๆว่าสงสัยนอนหลับนี่สิแหละ เหมือนพระเอกกับนางเอกในซีรีส์ไง เล่นตัวสักหน่อย
ว่าเป็นตื่นตกใจเหรอ
โอเคโอเค
อ่ะ
วันนี้มาซาวด้วยแล้วก็มาทอล์กโชว์ให้พี่ๆน้องๆด้วยนะครับผม อ่ะครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันตอน ตอนไหนอ่ะ
ตีสี่
ตีสี่
ครับ
ก็ประมาณตีสี่แล้วครับ
เดี๋ยวตีสี่
ทำอะไรแต่งตัวเสร็จโอ้มีเสื้อ limited ด้วยสวัสดีครับ
เอ้ย ก็ Chill up Chill up เขาเปิดเขาเปิดช่วงตีสี่ถึงหกโมงเช้า
เสื้อเขียวก็มา ใช่ครับแล้วก็
เจ้าของร้านยืนเบิ่งเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมช่วงช่วงประมาณ น่าจะสี่ทุ่ม อ่าสี่ทุ่มนะครับผมก็นั่งชิวๆไปก่อนนะอย่าเพิ่งเมามาก จิบไวน์หรือถ้าถ้าที่นี่มีเหล้าขาวก็จิบเหล้าขาวไปเรื่อยๆก่อน <laughs> โอเคนะ
โอเคไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับ
ไปเจอกันครับ